ประเด็นท้าทาย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามที่หลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการบริหารจัดการงานทั้ง สี่ ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือ วัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่งจุดสี่ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครู มีการพัฒนา หรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า ดำเนินการการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา หนึ่งจุดหก ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน หนึ่งจุดเจ็ด สนับสนุนและขับเคลื่อนสถานศึกษา ในโครงการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศทางอาชีวศึกษา Excellent Center หนึ่งจุดแปด สถานศึกษาสนับสนุน พัฒนา และขับเคลื่อนการประกวดสุดยอดนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ และโครงงานวิทยาศาสตร์อาชีวศึกษาประจำทุกปี สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สองจุดสี่ สนับสนุน พัฒนา และขับเคลื่อนวิทยาลัย นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารการศึกษา สามจุดสอง จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง เข้ารับอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ห้าจุดสอง จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำแนะนำได้ ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา จากวิสัยทัศน์สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยนายยศพลเวลุโกเศษได้กำหนดนโยบาย การพัฒนาอาชีวศึกษานำสู่การขับเคลื่อนการดำเนินงาน แปด วาระ จาก แปด วาระงานพัฒนาอาชีวศึกษาดังกล่าว ผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดทำข้อตกลงการพัฒนางาน ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา นายอาคมจันนาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ประเด็นท้าทายเรื่อง การขับเคลื่อนสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ
Excellent Center.
และเป็นสถานศึกษาชั้นนำให้การผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง นายชาวริต ลำพาย ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีความเป็นเลิศ และการพัฒนากำลังคนสายอาชีพ ให้เป็นกำลังคนที่มีคุณภาพและสมรรถนะสูง เพื่อมุ่งสู่การเป็นสถานศึกษารางวัล
พระราชทาน
รอบที่ สอง ประจำปี พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยโทสันติสุขโมหลา ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพโพนทอง ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง นายอำนาจสังทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ นายบรรจงจำพร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเกษตรวิสัย ประเด็นท้าทายเรื่อง พัฒนาศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงาน สาขาวิชาไฟฟ้ากำลังในอาคาร ระดับหนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคเกษตรวิสัย โดยการเพิ่มจำนวนบูธทดสอบ นายบัญชาโคตรแก้ว วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ประเด็นท้าทายเรื่อง การยกระดับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ร่วมกับสถานประกอบการ เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีสมรรถนะสูง ของวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร นายสรพงษ์แสนกล้า ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ประเด็นท้าทายเรื่อง การแก้ปัญหาการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีของสถานศึกษา ให้ได้มาตรฐานการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี ตามมาตรฐานหลักสูตรที่อาชีวศึกษากำหนด และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศให้เป็นทวิภาคีคุณภาพสูง จากประเด็นท้าทายดังกล่าว ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ต่อผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ดังนี้ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ได้รับประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้เป็นสถานศึกษา
Excellent Center.
รวมจำนวน เจ็ด สาขาวิชา และเป็นศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา Center of Vocational Manpower Networking จำนวนหนึ่งสาขาวิชา วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาที่มีการยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้รับประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้เป็นสถานศึกษา
Excellent Center.
ได้รับรางวัลสถานศึกษา
พระราชทาน
และนักศึกษา
พระราชทาน
ระดับสถานศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งเป็นสถานศึกษาต้นแบบการดำเนินงานขององค์กรในอนาคตแห่งประเทศ วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์รายวิชาไม่น้อยกว่าระดับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ แปดสิบ ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ สถานศึกษามีผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ในระดับเป็นไปตามมาตรฐานทุกมาตรฐานการประเมิน วิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมิ มีจำนวนเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการอาชีวศึกษาเพิ่มขึ้น ผู้เรียนได้ฝึกอาชีพในสถานประกอบการ และได้พัฒนาการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงจำนวนเพิ่มขึ้น วิทยาลัยเทคนิคเกษตรวิสัย มีจำนวนสถานีทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาวิชาช่างไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่ง เพิ่มขึ้น และเพียงพอต่อการทดสอบ พัฒนาห้องเรียนสู่ความเป็นทางอาชีวศึกษา Excellence Center ครูได้รับการพัฒนาด้านวิชาชีพไม่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบห้า และนักเรียนนักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบห้า วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากสถานประกอบการ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ครูได้รับการส่งเสริมและจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการกับการทำงานตามสภาพจริงในสถานประกอบการ ผู้เรียนเมื่อสำเร็จการศึกษา มีทักษะและความรู้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการและภาคอุตสาหกรรม มีสมรรถนะสูง จบแล้วสามารถทำงานได้ทันที วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด มีจำนวนผู้เรียนระบบทวิภาคีตามมาตรฐานหลักสูตรเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ จำนวนผู้เรียนระบบทวิภาคี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน จำนวน ห้า สาขาวิชา จำนวนผู้เรียนระบบทวิภาคี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน จำนวน หก สาขาวิชา จำนวนผู้เรียนระบบทวิภาคี วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดสำเร็จการศึกษาเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ ห้าสิบ ของนักศึกษาทั้งหมด
ทั้งนี้ คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ทุกคนมีความตระหนักและมุ่งมั่นในการดำเนินงานตามพันธกิจต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องและบรรลุตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาต่อไป